กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่อง วิลัยให้โชคทุกทุกท่านครับ กลับมาพบมาเจอกันนะครับคลิปนี้เป็นตัวเลขแนวทางนะครับของ น้องเมย่านะครับหลังจากห่างหายกันไปโดนนะครับน้องเมย่า นะครับที่แอดวิไลบ่ได้นำมาเสนอ ฝาก FC ทางช่องกันนะครับตะกี้ตะกอนก็เคยลงอยู่ตลอดนะครับน้องเมย่า นะครับเพราะว่าเป็นแนวทางจากสายงานของทางชบา ครับวันนี้นะครับมี FC ถามหาแอดวิไลก็เลยติดต่อไปหาน้องชบานะครับ ชบาก็เลยส่งมาให้นะครับ วันนี้ได้ติดตามกันแน่นอนหลังจากห่างหายกันไปโดน แนวทางของน้องเมย่านะครับ บ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งเลขเด่นนะครับตะกี้ตะกอน FC ที่เป็นค้าประจำ ทางช่องวิไลให้โชคนะครับคงจะรู้กันดี ถือว่า มาให้เห็นแน่นอนนะครับ ตะกี้ตะกอนนะครับถือว่าน้องเมย่านี่ฮิต ฮิตทั้งเลขเด่นเลขติดนะครับบ่ค่อยพลาดนะครับเดินดี สำหรับ1ตุลาคมนี้นะครับ2568ที่แอดวิไลได้มานะครับคลิปนี้จะเป็น น้องเมย่านะครับจับคู่มาให้พร้อมเลยนะครับมีเลขวิ่งเลขติด แล้วก็ ชุดจับคู่ แต่แนวทางของน้องเมย่าจะเป็น ล่างอย่างเดียวนะครับ เป็นชุดล่างอย่างเดียว ไม่เกี่ยวกับบนนะครับ เป็นล่างอย่างเดียว คุณพ่อคุณแม่ FC ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ ช่วงพูดคุยถามข่าวกันอยู่นี่เตรียมสมุดปากกาไว้กันเลยนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลใส่เวลาบดลจะพาเขียน ตัวเลขแนวทางนะครับของน้องเมย่า นะครับล่างอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวจะพาเขียนใส่เวลาบดลแป๊บเดียว เตรียมสมุดปากกาไว้เลยครับช่วงนี้ก็ถือว่าพายุยังคงเหลืออยู่นะครับบ่จะเป็นอีสานตอนบน ทางภาคเหนือเฮาก็คงจะยัง หน่อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะลงอีสานตอนล่าง นะครับลงฝุ่นนะครับทางภาคกลาง ภาคตะวันออกไป ตามปกติแล้วนะครับจากกันยาตุลานะครับจะคงจะเข้าไปฝนต้นหนาวกันทาง ภาคเหนือภาคอีสานเฮาจังใดก็คุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้ ถือว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลรักษาสุขภาพให้ดี แอดวิไลก็บอก FC นะครับแต่ตัวเจ้าของนี่ครับว่าธรรมดาคือกัน นะครับช่วงนี้ถือว่า ฝนตกชุกไหลแอดวิไลก็ลุ่มๆดอนๆคือกันนะครับ เมื่อวานนี้เดินทางไปอัน สำนักงานสปก.นะครับ เมื่อวานเมื่อก่อนนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าหนัก นะครับ ได้กินยาพารานะครับ <laughs> สุกกลับมาถึงบ้าน นะครับ อาการบ่สบาย แล้วก็มาติดงานส่งสการต่อหมู่บ้านนี่ นะครับ ถือว่างานต่อเนื่องเลยนะครับอากาศธรรมดานะครับบ่ว่ากัน พูดคุย ให้ FC ได้ฟังกันนะครับ ครับเข้ามาเบิ่งกันนะครับคุณพ่อคุณแม่เขาเตรียมสมุดปากกาไว้แล้วนะครับ ที่แคปหน้าจอไม่เป็นการกลับมาของน้องเมยานะครับ สบาส่งมาให้นะครับเริ่มจากเลขวิ่งกันก่อนนะครับ ครับน้องเมย่าวิ่งมาที่ ได้1กับ0ครับ น้องเมย่าวิ่งมาได้1กับ0แนวทางจะเป็นล่างอย่างเดียว ชุดจับคู่มี9ชุดนะครับ9ชุด เริ่มกันเลยนะครับคือ 6 1 7 1 9 1 0 5 0 8 0 9 ต่อไปครับคือ แอดวิไลบอกผิดนะครับจะมี6ชุด 7 8กับตัวกันนะ ตัวกันนะครับเพราะมันเก่าชุด มี8ชุด ตัวกันคือ 5 1 8 1ครับแค่นี้ นี่คือตัวเลขแนวทางของน้องเมย่านะครับ งวดประจำวันที่1 ตุลาคมครับแคปหน้าจอกันเลย นะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่ง นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของน้องเมย่านะครับวิ่ง 0 กับ 1ครับจับคู่ครับมี 6 1 7 1 9 1 0 5 0 8 0 9 ตัวกันคือ 51 กับ 81เมื่อนี้แอดวิไลลงให้นะครับเสาร์ของวันเสาร์ ลงให้ เช้าของวันเสาร์ครับวันที่ 27 ครับเมื่อนี้ ลงให้วันที่ 27 กันยายน 68 นะครับ เอาน้องเมญ่าบ่ได้วงกลมมาให้นะครับ FC เดี๋ยวแอดวิไลจะติดต่อไปทางฉบา ว่าน้องเมญ่าจะวงกลมให้เป็นตัวใดนะครับ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของน้องเมญ่านะครับ แคปหน้าจอกันนะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ใหม่นะครับ ชัดเจนนะครับ โดนแล้วนะครับบ่ได้นำเสนอแนวทางของน้องเมญ่าให้ FC ได้ติดตามกันนะครับ มีทั้งหมดนะครับก็คือ 8 ชุดกับตัวกัน เดี๋ยวแอดวิไลจะติดต่อไปทางฉบาว่าน้องเมญ่าล่างอย่างเดียววงกลมเป็นตัวใดนะครับ ในทั้งหมดทั้งมวลนะครับ รวมทั้งตัวกันจะมี 8 ชุดนะครับงามอยู่นะครับ FC งามแอดวิไลก็ว่างามอยู่ วิ่ง 1 กับ 0 นะครับ ล่างอย่างเดียวเด้อคุณพ่อคุณแม่ FC เบิ่งให้ดีนะครับ เป็นล่างอย่างเดียว 61 71 91 นี่สวยนะครับ แล้วก็ติด 0 จะมี 05 08 09บ่แน่นะครับ 0 อาจจะโพงวดนี้ หลังจากดังมาหลายงวดติดยังบ่โพนะครับบ่แน่บ่นอน อาจจะมางวดนี้นะครับสำหรับน้องเมญ่านะครับ ถือว่าการกลับมางวดนี้เฮามารอติดตามกันนะครับ 1 ตุลาคมรัฐบาลประกาศผล แนวทางของน้องเมญ่าจะได้เฮกันบ่เฮามารอติดตามกันใจเย็นๆ อีกบ่ดนบ่นานได้เฮกันแน่นอน จากลากันไปสวัสดีครับ